นมเปรี้ยวค่ะเอ้ย ทำไมรถต้องมาเสียตรงนี้เนี่ย
นี่เธอเป็นใครเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
หนูชื่ออาหยีเป็นแม่ค้าขายนมเปรี้ยวอ่ะแล้วพอดีรถหนูมันพังอ่ะหนูเห็นป้ายปล่อยเช่าพอดีเฮียพอจะรู้จักคนปล่อยเช่าไหมคะ
ฉันเนี่ยแหละเจ้าของ
อุ๊ยพอดีเลยอ่ะหนูสนใจอะค่ะอยากเปิดร้านขายนมเปรี้ยวอ่ะ
เธอเนี่ยนะ เป็นแค่แม่ค้าหาเช้ากินค่ำจะมีปัญญามาเช่าร้านแพงๆได้ไง
เช่าได้สิคะถ้าเฮียให้หนูเช่านะหนูจะจ่ายค่าเช่าตรงเวลาแน่นอนทุกเดือน
เธอเนี่ยนะ ขายนมเปรี้ยวได้แค่วันละไม่กี่บาทจะมีปัญญาที่ไหนมาเช่า แล้วนมเปรี้ยวของเธออะต่อให้กินฟรีอะก็ไม่มีใครซื้อหรอก กลับไปเถอะ ฉันไม่ปล่อยเช่าให้เธอ
เฮียไม่ให้เช่าก็ไม่ให้เช่าสิทำไมต้องมาดูถูกกันแบบนี้ด้วยเป็นแม่ค้าแล้วยังไง หนูทำอาชีพสุจริตแล้วก็ไม่เคยเบียดเบียนใครแล้วก็ไม่เคยดูถูกใครแบบเฮียหรอกนะ
นี่เธอกล้าด่าฉันเหรอ
เฮ้ย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ฉันยังทำได้มากกว่านี้อีกนะ ถ้าแกไม่ออกไปจากหน้าร้านฉันน่ะ ออกไป เหม็นสาบแม่ค้าว่ะ
ฉันนึกไม่ถึงเลยนะว่าเฮียจะเป็นคนแบบเนี้ยสักวันเฮียจะต้องเสียใจ
บ่นอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญว่ะ ไปไป ไป เฮ้ยแม่บ้านหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อ่าสอบถามหน่อยค่ะ เจ้าของที่เช่าร้านนี้อยู่ไหมคะพอดีสนใจจะเช่าอะค่ะ
เออ ผมเองครับเจ้าของร้าน
เอ้าเฮียเหรอคะเป็นเจ้าของร้าน ไม่คิดว่าจะหล่อแล้วก็ดูดีขนาดนี้นะคะเนี่ย
อือากาศร้อนขนาดนี้เราไปคุยข้างในกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะ อ๋อ
เออ <laughs> ประตูอยู่ทางโน้นครับเออเป็นอะไรไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาทางนั้นเหรอคะ
เออเชิญนั่งเลยครับ เออเมื่อกี้เป็นอะไรมากไหมครับ
เจ็บนิดหน่อยค่ะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เฮียช่วยนี่น่าจะหัวฟาดพื้นแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ เป็นไงครับดูแล้วชอบไหมครับ
ชอบค่ะชอบเจ้าของร้าน
คุณหมายความว่าไงครับ
อ๋อหมายถึงร้านค่ะสวยดี
งั้นถ้าคุณชอบเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเลยครับ
โหยเรียกคุณเลยเหรอคะมันดูไม่ห่างเหินไปหน่อยเหรอคะ เฮียเรียกหนูว่าซันก็ได้นะคะแล้วเรียกแทนตัวเองว่าเฮียจะได้ดูสนิทสนมกัน
เอออย่างนั้นก็ได้ครับงั้นเรามาคุยเรื่องรายละเอียดกันเลยไหมครับจะได้ตกลงและทำสัญญากัน
แหมเฮียรีบจังเลยนะคะ
เออไม่รีบครับค่อยๆไปก็ได้ครับ
ร้านก็น่าสนใจนะคะ แต่ตอนนี้สนใจเฮียมาก
แต่ว่าเฮียเคยแต่งงานแล้วนะครับ
ก็แค่เคยอะแปลว่าตอนนี้โสดแล้วใช่ไหมคะ
เออจริงๆก็โสด100%นะครับ
แล้วเฮียชอบผู้หญิงแบบไหนอะคะ
เฮียก็ชอบคนน่ารักอ่อนหวานขี้อ้อนแล้วก็เอาใจเก่งแบบหนูนี่แหละ
จริงเหรอคะเฮีย งั้นหนูก็คงต้องแวะมาที่นี่บ่อยๆแล้วแหละเฮียไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ถ้าหนูมาบ่อยๆเฮียก็ยินดีครับ
ขอบคุณนะคะเฮีย
ยินดีครับไม่เป็นไรครับ
นมเปรี้ยวค่ะนมเปรี้ยวไหมคะ
มาแล้วค่ะ
มาตรงเวลาจริงๆเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงจ๊ะเราติดไหม
ติดนิดนึงค่ะแต่ติดเฮียมากกว่า
อืมหนูปากหวานนะเนี่ย ให้เฮียหลงได้ไงเนี่ย
ใครอ่ะหรือว่าจะเป็นผู้เช่าใหม่แต่ดูท่าทางสนิทสนมกันเกิน โอ๊ยแต่ช่างเถอะเรื่องของเขาทำมาหากินดีกว่า
นั่งก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูนี่สวยจริงๆเลยนะมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เฮียรักคนไม่ผิดจริงๆ
ถามจริงๆนะคะเฮียจริงจังกับหนูบ้างไหมคะ
จริงจังสิเฮียรักจริงหวังแต่งกับหนูจริงๆนะ
ที่ว่ารักเนี่ยรักขนาดไหนหรอ
รักมากๆหนูอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวเฮียหาให้ทุกอย่างเลย
ได้จริงเหรอคะ งั้นหนูขอร้านนี้กับที่ดินที่นี่ได้ไหมคะ
แต่ที่ดินกับร้านเนี้ยเป็นสมบัติชิ้นเดียวของเฮียเลยนะ
หนูคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าเฮียคงให้หนูไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเฮียยกให้หนูเนี่ยเฮียก็หมดตัวเลยนะ
หมดตัวเลยล่ะคะเฮียก็แค่โอนมันชื่อหนูเจ้าของก็ยังเป็นเฮียเหมือนเดิม
แต่ว่า
แต่ถ้าเฮียให้หนูได้หนูจะย้ายมาอยู่กับเฮียในฐานะเมียของหนูเลยนะคะ
ไม่นะเฮียรักจริงหวังแต่งกับหนูอะ งั้นเดี๋ยวเฮียจะโอนร้านและที่ดินผืนเนี้ยให้หนูทั้งหมดเลย
จริงเหรอคะเฮีย
จริงสิจ๊ะเฮียไม่เคยหลอกใครหรอก
ขอบคุณมากนะคะเฮีย
นมเปรี้ยวไหมคะ
ขอนมเปรี้ยวกับขนมปังหนึ่งชุดค่ะ
ได้เลยค่ะอย่างละชุดนะคะ
เท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ วันนี้ขายดีจังถ้าขายได้อย่างนี้ทุกวันนะต้องมีตังค์ไปเปิดร้านนมเปรี้ยวใหญ่ๆได้เลย
นี่แกอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่เฮีย เอาน้ำมาสาดรถฉันทำไมอ่ะ
ใครใช้ให้เธอมาขายหน้าร้านฉันไม่ได้อนุญาตซะหน่อย
ก็มีลูกค้ามาซื้อพอดีฉันก็ต้องจอดขายสิ
เธอจะไปขายที่ไหนก็ไปไปแต่ไม่ใช่ที่นี่ ไปได้ละ ไป
ดูถูกกันจังเลยนะอย่าให้วันหนึ่งฉันมีเงินมาเช่าตึกไปขายร้านนมเปรี้ยวแล้วกัน
อยากจะหัวเราะให้ฟันหักต่อให้เธอขายนมเปรี้ยวอีก10 ปีอ่ะก็ไม่มีปัญญามาเช่าร้านแพงๆของฉันหรอก อย่างเธออ่ะก็เป็นได้แค่แม่ค้าขายนมเปรี้ยวขี่มอไซค์เก่าๆไปวันๆจะได้ตังค์สักกี่บาทไปได้แล้วป่ะ หรือจะเอาอีกถัง
ไปก็ได้แต่เฮียจำไว้นะเวรกรรมอะมีจริงเฮียรอรับกรรมไว้ได้เลย
ทุยกระจอกว่ะเวรกรรมมันจะมีจริงที่ไหน หายไปไหนของเขาเนี่ย ไหนบอกว่าจะมาอยู่กับเฮียเนี่ยนี่มัน2 อาทิตย์แล้วเนี่ย แล้วทำไมไม่รับสาย หรือว่าจะมีธุระ สวัสดีครับ จะมาเช่าร้านเหรอครับ
เปล่าหรอกครับไม่ได้มาเช่าร้าน
หรือว่าคุณจะมาซื้อ
ไม่ได้มาซื้ออะไรครับพอดีว่าผมเป็นเจ้าของใหม่ร้านนี้ครับ
คุณเอาอะไรมาพูด คุณจะเป็นเจ้าของร้านนี้ได้ไง ผมเป็นเจ้าของอยู่
เฮียเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเจ้าของร้านเนี้ยเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็โอนร้านผมมาด้วย
มันจะเป็นไปได้ยังไงคุณ ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่
ไม่นะครับเจ้าของร้านนี้คนเก่าที่ชื่อซันเขาโอนร้านนี้ผมแล้ว เพราะว่าเขาติดหนี้ผม10 ล้านบาท
ๆฮะ ไม่จริงอ่ะ คุณเอาอะไรมาพูด
เป็นความจริงครับ ไม่เชื่อคุณดูนี่สิ
ไม่จริงอ่ะ นี่ผมโดนหลอกเหรอ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองโทรหาเขาสิ
อีสัน เล่นกูแล้วเนี่ย ไม่มีใครให้เงินเราเลย เราจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวเนี่ย ไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้ว ทำไมชีวิตต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยวะ
อ้าวเฮียนัทเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
นี่เธอจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหมที่ฉันกลายเป็นขอทานจนๆแบบเนี้ย
นี่ฉันจะมาดูถูกเฮียทำไมฉันไม่ใช่พวกชอบดูถูกคนแบบเฮียนะ แล้วอีกอย่างอ่ะสภาพเฮียตอนเนี้ยก็น่าสงสารมากพอแล้ว ตอนเนี้ยฉันมีร้านนมเปรี้ยวในฝันของฉันแล้วฉันไม่จำเป็นต้องเยาะเย้ยใครหรอก
แค่ห้องเช่าขายนมเปรี้ยวเล็กๆทำมาคุย
โหเฮียเป็นถึงขนาดนี้ยังไม่เลิกดูถูกคนอีก แต่อีกอย่างนะฉันไม่ได้เช่าห้องเล็กๆฉันซื้อทั้งตึกต่างหาก
อะซื้อทั้งตึก อย่างแกเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อทั้งตึก
ก็ใช่นะสิถึงต้นทุนฉันจะมีน้อยอ่ะขอแค่ฉันขยันก็ซื้อได้แล้วต้องขอบคุณเฮียนะที่ดูถูกฉันวันนั้นอ่ะจนฉันได้มีวันเนี้ย
มันคงเป็นเวรกรรมที่ฉันทำกับเธอไว้อะ ฉันเลยต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
เอาน่ะเฮียไปเข้าไปข้างในกันก่อน เฮียนั่งก่อน แล้ววันนี้กินอะไรมาหรือยังอ่ะกินนมเปรี้ยวปั่นกับขนมปังไหม
ฉันไม่กินนมเปรี้ยวของเธอหรอก ไม่ต้องทำมาเป็นมีน้ำใจ
โหท้องร้องขนาดนั้นยังจะปากแข็งอีกเดี๋ยวฉันไปเอามาให้กิน อืมเฮียกินก่อนจะได้มีแรง
ขอบคุณเธอมากนะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เคยทำไม่ดีกับเธอไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอกเฮียฉันยกโทษให้กินซะจะได้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
นี่หมายความว่าไงเนี่ยไหนบอกนมเปรี้ยวปั่นไงนี่มันนมเปรี้ยวขวดปกติเนี่ย